สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเก็บ พริก เม็ดใหญ่ๆอวบๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เก็บก็เดี๋ยวเม็ดจะแดงเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเก็บไปกินแล้วนะคะ นี่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ดกๆเห็นไหมคะ เลือกเก็บเอาแต่เม็ดใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เก็บเม็ดแบบนี้นะคะ เอาไปทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ หรือจะเอาไป คั่วนะคะคั่วให้ ให้สุกก่อนนะคะ หรือจะ เอาไป ทำน้ำพริกใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้อง เก็บดูนะคะ เก็บให้หมดนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเม็ดแดงนะคะ เพราะตอนนี้จะไม่ได้เอาไว้พันแล้วนะคะ กิ่งลู่เลยนะคะ เก็บแล้วต้องเอาไปล้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าหินปูนจะเยอะ อุ้ย เก็บหักเลยกิ่ง อันนี้ยังอ่อนมากนะคะ นี่ค่ะ ดกๆแบบนี้นะคะ แต่เม็ดเขายังอ่อนนะคะ ก็จะยังไม่เก็บนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บพริก ได้มาหมดแล้วนะคะ นี่คือต้นเดียวนะคะ ถ้าไปซื้อเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ นี่ก็ประมาณสามสิบบาทนะคะ เพราะว่า ตอนนี้พริกเม็ดใหญ่ที่ตลาดนะคะ ที่ตลาดที่บ้านพยอมจะไปซื้อนะคะ ก็ พริกตอนนี้กิโลละ แปดสิบห้าบาทนะคะ สำหรับพริกเม็ดเขียวที่เขาเรียกว่าพริกหนุ่มนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาจะขายอยู่ประมาณ หกเม็ดหรือไงนะคะ ที่เขาขายอยู่สิบบาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะครึ่งโลกว่านะคะสำหรับต้นเดียวนะคะ ที่บ้านพยอมปลูก ส่วนตรงนี้ก็ เป็นผักบุ้งที่บ้านพยอมได้ปักชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะคะ ใบเขาจะเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า หน้าแล้งนะคะ จะลดแดดแต่น้ำเราเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเดื่อนะคะ ก็มีมะเขือ แล้วก็มีมะเขือพวง เดี๋ยวไปใส่ทำน้ำพริกได้นะคะ ได้มะนาวมาหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บมะเขือจานเขียวกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือมะเขือจาน เอ้ยอะ นี่ค่ะ มะเขือจานเขียวนะคะ ไม่ใช่จานขาวอย่างที่ ได้ซื้อพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเก็บให้หมดเลยนะคะ จะลองเอาไปต้ม จิ้ม น้ำพริก ปลาทูนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีปลาทูนะคะ แต่มี ปลาสวายนะคะ คุณป้าประภัยศรีซื้อมาให้เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ นี่คือมะเขือจานเขียวนะคะ เป็นมะเขือกลายพันธุ์แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเก็บ มาเท่านี้นะคะ เพราะว่าของเรานี้จะอยู่กับสวนเราเองนะคะ ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็ไปเดินเก็บได้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ตู้เย็นนะคะ เราจะได้กินของสดตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็ ตะไคร้ กับ ใบมะกรูดนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปต้มยำ หัวปลาจีนนะคะ กับ เนื้อปลาจีนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ไปทำน้ำพริก ปลาสวายนะคะ ไม่ใช่น้ำพริกปลาทูนะคะ เพราะใช้เนื้อปลาสวายโขลกทำแบบน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็จะมีผักจิ้มก็คือมะเขือ ส่วนอันนี้ก็ไปทำน้ำพริกกะปิได้นะคะ ไปใส่น้ำพริกกะปิ อันนี้ก็ไปทำเครื่องแกงได้นะคะ แล้วก็มีผักบุ้งเอาไปลวกนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ ก็เป็นอาหารจานโปรดของใครๆหลายๆคนนะคะ สำหรับอาหารพื้นบ้านของคนชนบทนะคะ สามารถเก็บกินได้ ตามหัวไร่ปลายนาที่เราปลูกไว้นะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ